ต่อเนื่องกันที่ผลแข่งขันฟุตซอลลีกของประเทศสเปนนะครับ เมื่อวานนี้ครับ เมดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับยังคงรักษาฟอร์มเก่งของตัวเอง แล้วก็ยิงประตูช่วยจิมบีต้นสังกัดของเขาไปได้ในเกมลีกฟุตซอลสเปนครับ การแข่งขันฟุตซอลลีกสเปนนะครับ พรีเมร่าดิวิชั่นเดย์ฟุตซอลสเปนฤดูกาล 2025-2026 นะครับ เข้าสู่แมตช์เดย์ที่ 5 เกมเริ่มมาไม่นานครับ เพียงแค่ 2 นาที ทีมเยือนอัลซีร่าออกนำจิมบีก่อน 1-0 จากรูบี้ครับ ตอกส้นยิงเข้าไปอย่างสวยเลยนะครับ ลูกนี้ แล้วก็นาทีที่ 4 ทีมเยือนอัลซีร่าก็ยังคงเล่นได้ดีกว่า แล้วก็ออกนำจิมบีไปเป็น 2-0 จากการยิงของ มาซี่ยูนี่ครับ จิมบีไปขึ้นเกมแล้วก็ไปเสียบอลหน้าบ้านของตัวเองนะครับ ถูกอัลซีร่าตัดบอลได้แล้วก็เสียประตูครับ จากนั้นนาทีที่ 7 ครับ จิมบีตีไข่แตกไล่มาเป็น 1-2 จากการยิงของ ก่อนกาเยคอนนะครับ โดยลูกนี้มูฮัมหมัดบุตมันมูซาเป็นผู้แอสซิสต์ให้ครับ นาทีที่ 13 ครับ จิมบีแซงนำเป็น 3-2 จากกาเยคอนคนเดิม ต่อเนื่องเลยนะครับ นาทีที่ 14 จิมบีนำ 4-2 ครับ จากมูฮัมหมัดอุสมันมูซา ทำให้จบพีเรียดแรกนะครับ จิมบีออกนำอัลซีร่าไป 4-2 จากนั้นครับในพีเรียดที่ 2 ครับ นาทีที่ 23 อัลซีร่าได้ประตูตีตื้นไล่จิมบีมาเป็น 3-4 จากเมโลดาริเออร์ครับ นาทีที่ 31 จิมบียังคงเดินหน้าเล่นเกมบุกแล้วก็ยิงนำอัลซีร่าไปเป็น 5-3 จากจูนินโย นาทีที่ 37 นะครับ จิมบีนำอัลซีร่าไปเป็น 6-3 จากมูฮัมหมัดอุสมันมูซา และเวลาที่เหลือไม่มีประตูเกิดขึ้นเพิ่มนะครับ จบเกมจิมบีคาตาเกน่าครับ เปิดบ้านเอาชนะอัลซีร่าไป 6-3 ทำให้ผ่านการแข่งขันฤดูกาลนี้ 5 นัด ทางจิมบีรั้งจ่าฝูงและมีผลงานเอาชนะ 5 นัดรวดเก็บ 15 แต้มเต็ม ส่วนอัลซีร่าครับยังคงรั้งอยู่อันดับสุดท้ายของลีก โดยที่ผ่าน 5 เกมแรกยังมีผลงานไม่ชนะใคร นัดต่อไปนะครับจิมบีคาตาเกน่าจะมีโปรแกรมออกไปเยือนนอยอาวันที่ 11 ตุลาคม ส่วนอัลซีร่าจะเปิดบ้านพบกับเปนิสกอล่าในวันที่ 11 ตุลาคมเช่นเดียวกันครับ
ขอแสดงความยินดีกับเมดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาด้วยนะคะ แล้วเขาก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อประจำทีมด้วยโหพูดถึงความรู้สึกของตัวเองนะโอ้ แล้วเป็นภาษาสเปน เท่จริงๆเลยค่ะ แล้วก็ขอให้เขายิงได้เป็นกอบเป็นกำต่อไป